อประโคนชัยนะทุกคนหลังจากเลือกตั้งคือรถติดตลอดนะเพราะเป็นสี่แยกนะทุกคน รถติดตลอดขึ้นถ่ายให้เห็นฝั่งนี้นะเพราะว่าฝั่งนี้รถติดมากเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะก็ เห็นไหมทุกคนรถติดมากเลยทุกคน ทุกคนเห็นไหมว่ารถติดมากเลยอำเภอประโคนชัยติดทุกปีนะทุกคน ติดทั้งกี่เลนก็ไม่รู้ติดตลอดอำเภอประโคนชัยสี่แยกอำเภอประโคนชัยถ้าทุกคนผ่านนะติดตลอดนะทุกคน มีกี่เลนก็ติดหมดอะ ระวัง ออกมาทำไมไม่ดูถนนด้วยล่ะออกมาจากซอยอะ จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะ
ถ้าแกไม่ดูซ้ายขวาเลย
ไม่รู้อะไรเลยเรื่องมาหาว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม หันไม่ทันเลย
เป็นวินมอเตอร์ไซค์ด้วย ไม่ต้องลบออกนะ อย่าลบคลิปเมื่อกี้นะ ทีนี้รู้หรือยังว่าเขาจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน
จังหวะเมื่อกี้ถ่ายทันอยู่แต่ว่ามันหันพอดีไง ต้องไปดูใหม่เห็นอยู่แวบ
เห็นไหมจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะแย่มากนะการขับรถแบบเมื่อกี้
ๆอืม
ที่จะตัดก็ตัดเลยเหรอไม่ไม่คิดว่าจะมีรถเข้ามาจากตรงไหนตรงหนึ่งเลยเหรอเพราะเขาเป็นเส้นตรงอ่ะตัวเองออกมาจากซอยไหนอะไรยังไง
มันต้องมองซ้ายขวาต้องออกจากซอก
แล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะตัวเองคนเดียวอ่ะทำให้อีกสองชีวิตเดือดร้อนอ่ะอย่างนี้เหรอ ออกมาจากซอกอ่ะต้องดูรถที่วิ่งมาด้วยนี่ นี่ถ้าเป็นรถสิบล้อเขาเบรกไม่อยู่ก็เหยียบแบนแล้วตาเอ้ย แล้วจะไปโทษแต่รถใหญ่ผิดไม่ได้นะ ตัวเองจะออกมาจากซอกอ่ะพุ่งออกมาเลยไม่ดูรถบนถนนก่อนเหรอ
หมดแล้ว
โอเคละ
โอ้